คิม
มา
กูก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนภาษาคืนเหมือนเดิม
รวมดิ ไม่170,000 170,000ก็ไอ้อ้วนโอนไปอีก
แม่ง
เท่าไหร่เนี่ย
เล่นออกแทนกูจะกล้ากดคิวไหมเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ที่โอนมา
อยู่ไหนวะ
ตามเพื่อน
น้องเต็ม
อย่าวิ่งไปข้าง
ปีสี่ก็250,000ก็250,000
เหลือแค่นี้เหรอวะ ก็แตกต้น
จริงๆมันก็ 260,000
ไปก็มา ยิงไปเลยยิงไป
ไม่ตาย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 
ดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งเพื่อนดาวสองแล้วดาวสอง
ซ่ายิงไม่โดนเลยซ่า
ไม่ต้องรับจ่าย
เอ๊ อ้าวฝั่งนู้นออกอ่ะ
150 บาท
อืม
มีรับอีก 50 บาท
จอกว่ะ
จบแล้วก็เธอ พ่อเก็บเงินพ่อแล้ว จ่ายเที่ยวเลย รู้7 เดือนละ รอดตัวไปปีหนึ่งอีกเนี่ย อีกครั้งหนึ่งก็หมดปวจสองแล้วค่อยชั่วเลยจสาม
โอ้สามเดี๋ยว9,000
แล้วพ่อก็ต้องหาตังค์แล้วก็ แล้วปวชแล้วก็ปวสอ่ะ
ปส15,000
ปวสหนัก แล้วก็
พอแตก
แล้วปริญญา
ยิงไม่โดนเลยวะ โอ้กดผิด
ฮะ อ้วน
ฮะ
แล้วปริญญา
ไม่รู้
ปวสเสร็จก็ต้องต่ออีกอ่ะ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
วงวีบวงวีบวงวีบ
เนี่ยก็ยัง
พอแตกแล้วก็แตกแล้วเจ็บมาก ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเพิ่งเห็นไอ้มาเซมบิกนี่6 นัดเลยเหรอวะ อยู่ข้างใน
สแกนดูจุดเปล่า
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นโมเซมบิก6 นัดเลยเหรอวะ
เยี่ยมยอด
สุดยอดเลยอย่างนี้
เอ้ยเบลสามไม่ได้ scope ม่วงมาวะไม่ได้ scope อันนี้มา โหแม่ง <laughs> ดูแม่งทำ
ทำไมวะ
แม่งให้ scope ฟ้าแต่แม่งเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง
เออใช่ ฟิลก็เป็นสีม่วงไอ้ปกติมันต้องเป็นสีม่วงใช่ไหมอันนี้แม่งเป็นสีฟ้า
ก็ดูมันท่าเอามาดูมันแล้วสุดเลย
เมาส์กูก็ไม่ได้ไหวนะอ๋อมันลื่น โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยสลับ
ขาโผล่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ชาร์จเลยชาร์จเลยก็ได้ ที่ยิงไกลไป
ไปไหนน่ะ
ยงบนยงบน
เอ้ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน ใกล้ๆกูยังยิงไม่โดนอีกละหงุดหงิดว่ะ ไม่เป็นไรดูกันดั้มต่อ
ไม่มีอีโมดให้แล้ว
เยี่ยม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 
84
ซื้อธนูไม่ได้
ในหลวง90กว่า ในหลวง98
ใครเขาต่อยกู
เพื่อนเพื่อน
ซื้อของอยู่ให้มึงใจเย็นไม่เป็นเอา
รีบวอรีบวอ เจอแล้วเหรอ
mark ดิเฮ้ยมึงไม่ใช่ mark งั้นมึง mark แดง
พิมพ์โชว์ที่ mark แดงเป็นยังไง
ข้าวเช้าเกิดแล้วก็ทำ
ความจริงกระโดดไปก็ได้นะไม่ต้องกดเปิดประตู
ไม่เห็นว่ะ
นี่สอดแบบสายไหมแม่ง <laughs> สายไหมสายเมาส์แม่งขูดกระตู <laughs> ขยับแล้วแม่งติดไอ้เหี้ย
ไม่โดน
ยิงไม่โดน
โอ้ไปไปถอยถอยถอย
เสีย
ได้อย่า
เปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบ
ยื้อไม่ได้
อะไรไอ้ดอกอ่ะ
เพื่อนมาข้างล่างเพื่อนมาข้างล่าง
เอ้ยกูล่วง
ดาวหนึ่ง
ลูกสตรี เป็นเลย
ไอ้เพื่อน
ลูกสตรีไม่ใช่ เป็นแชมป์
ยิง
เคยกินข้าวกัน
เล่นเล่นเล่นต่อยอย่าเล่น
มันไหนเจ๊ ตอนนี้ก็นอน
อ้ายเหี้ยโดนล้าโอ้เหี้ยว่ะเก็บกล่องได้ไหม
ตอนแรกก็ต่อยเล่นนั่นน่ะ
ไม่ได้หรอกเพื่อนเพื่อนแม่ง mark อย่างนั้นแม่ง ซีเรียล เพื่อนเอา Peacekeeper ไปเลยเหรอวะกูลืมไปกูจะเอาปืนกลมาแต่ไม่เป็นไรกูเอามาสปิกมาเซมบิกกับธนูมา
อีกด่านน่าจะเป็นของ
อะไรนะ
เอาอีกด่านหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นของเป็น
อ่า
อารีนานะ
มันเก็บได้ด้วยเหรอวะกูเพิ่งรู้เนี่ย
เก็บได้เก็บได้
ตัวตรงตุ้มตุ้มเจ้า
เล่นยังไงให้ไม่รู้เนี่ย ไม่มี
ดูหัวพ่อเลย
สาโขบอะยิงไม่เป็นเลย
บอกให้ดูหัวแล้วบอกว่าวันนี้มันดู ดูไหม
อะไร
ดูหัวพ่อก่อน
เริ่มนึงเล่นอยู่
อาบน้ำยัง แล้ววันนี้จะอาบตอนไหน
ตอนดึกดึก
แล้วทำไมว่าไปทำงาน
โอ้ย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 
ยาเขาทุกวัน
ไม่ปลุก
สภาพนี้ปลุก
ปลุกไปเลย
เอาไปทำงานเนี่ย
ก็ไปนอนบนรถ
ไปรถแล้วก็ถึงที่ทำงาน
ก็ปลุก
เรา สงสารพ่อสักนิดเลยก็เติม
แมปแม่งอย่างโล่งเลยคิมเลย
อยู่ไหนวะ
เงินที่ไหน
มันเดินในตึกมันเดินในตึก
โอ้ยข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เป็น10 วันได้เงิน
อยู่ไหนอะ
กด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 
เฮ้ยเพื่อน ว้าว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 กินกิน อือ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 เหี้ยยิงไม่โดน <laughs> โดน60 damage เลย ไอ้เหี้ย เจอแล้วเหรอ
อ้าว
เจอแล้วมันเจอแล้วข้างบนข้างบนข้างบน
ไปทางนู้นอีกนะ
สมองที่อยู่ไป นี่ถ้า
ไหนวะ
ปั๊มก่อนแล้วชาร์จเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวไปทางไหนไปทางไหนเลย
แต่นี่ไม่ได้ก็ได้ไม่ได้อะ
อยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างบนนี่
ลงไปแล้วได้ยินเสียงมันฉีดยา
อยู่ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้
ลูกไปแค่ไม่พอแล้ว
อยู่ข้างใต้อ๋อ
โอ้กูโดนลุมสองทางกูโดนสองทาง ปั๊มยาข้างในปั๊มยาตัวนึง
ไหนวะ
เล่นด้วย
เอ้ย ไอ้เหี้ย กูก็ใช้ธนูจะใช้ทำไมวะ เฮ้ยกระสุนไม่ได้เติมกระสุนไม่ได้เติมเผื่อโดนวงบีบตายห่า
แค่โดนสองทาง
เสียใจเลยเพื่อน
แม่งลุมมากูคนแรกเลย
แม่งไม่น่าแยกทางเลยอ่ะ
เล่นด้วย
เดี๋ยวได้ยิงไม่จบ กูไม่เล่นละธนูไม่ไหวละR99 อยู่ไหนเอ้ย R301
เล่นไม่เป็นไงเล่นให้ได้
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายเอาพี่คีเปอร์มา ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เราจะไม่ประมาท เราขอโทษ
ไม่แก่จริงๆก็ได้70
นนท์ได้เกรดยังวะเพื่อน
เนี่ยมันมากินมะพร้าวแล้วก็
นนท์ไม่ตอบวะหยิ่ง โอ้ย
นี่ยังไม่ถึง70
ที่มันบินเหมือนฟาร่าเลย
นี่ยังน่า 60เลย
ฟาร่าเว้ยมันคือฟาร่า
ก็เจ็บแล้วก็เจ็บแล้ว
ไม่ถึง
อ๋อฮอฮอให้ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เกาะกูจะแตกแล้วกูไม่มีที่ปั๊มแล้วเหลืออันเดียวนี่
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
โอ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ข้างหลังข้างหลังกูแน่เลยท่าน
ก็แตกแล้วก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
กูก็จะโดนอ้อ โดนล่อ เอ้ย เรื่องเอากู
โอ้กูคนเดียว
เอ
เออ๊
กูจะแพ้
กูยิงเก็บสองตัวคนเดียวอะ
กูโดนลุมสองตัวว่ะเพื่อน แม่งมาทั้งหน้าทั้งหลังกูเลย เออ
กูเอาเอ็นเนี่ย
เวน
ลานเอ็นไม่มีน้ำแข็งหรอกจำไว้
ไม่นะเฮ้ย โอ้ย
เอออย่าไปยืน โอ้ยเฮียมาข้าง
ว้าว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟาร่าจริงๆเลย
ได้นะ
ตาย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 
ไม่ตายไม่ตายมึงต้องไม่ตาย
มาแล้วนะ
มึงต้องไม่ตาย มึงต้องไม่ตาย
โตไปตาย
เอ้ยเราจะตายด้วยกัน เออ
เฮ้ย
ไอ้สัส
ไอชาร์จได้ด้วยเหรอ
ได้
อ่า
ตายได้แป๊บเดียว
ฟิวมันเอาออกไปแล้วเหรอ
ชาร์จปุ๊บหายปั๊บอะบอกเลย
ฟิวมันเอาออกไปแล้วใช่ปะ
ไม่มีอยู่แล้วนะ
ไม่อ๋ออันนั้นมันต้องใช้คู่กับนี่นี่หว่า scope ทอง แป๊บนึงคันหูโอ้ยคันเหี้ยอะไรตอนนี้ แป๊บนะแป๊บนะ
โอ้ยโหนมาเกิน
มึงซื้ออันตีมาป่ะล่ะ
ไม่ได้ซื้อ
เอ้า
ไม่ได้ซื้อมา แป๊บนึงอย่าเพิ่งบวกดิ
เย้ย
มันเดินมานี่แล้วน่ะสองตัวน่ะสามตัวนี่อยู่นี่หมดเลย
เอาเด็
กูลืมซื้ออันตีมา
ก่อแตกหนึ่ง
กำลังไปเอ๊ะ
ก่อแตกหมดแล้วก่อแตกเยอะเลย
เวนเอ้ย
เข้า 50เลยกล้อง
กูไม่ได้เอาปืนกลมาเลย โนนหลังมึงนน
แตก เฮียได้ใบมีดมาแล้วเฮีย
ฮะ
มีดใบมีดได้ใบมีด ก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
เหี้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย
ขายดีกว่าเอาไปขายดีกว่า ได้ใบมีดแล้วไปขายดีกว่า
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ฟาร่า
ไหนวะ อาคิมกูโยนธนู ยิงไม่โดนวะ ทำไมเงินกูน้อยวะ
มึงไม่เก็บไอ้นั่นไง
ไม่ต้องเก็บก็ได้จริง
เฮ้ยมาถึงเจอเลยเหรอ เฮ้ยกูได้ยินเสียงมันโดดมาละ
ว้าวแม่นจริงๆแม่นดีจริงๆ ก่อแตก
ก็แตกแล้วเจ็บเข้าเนื้อ
ดาว ฝั่งโน้นดาวนะ โอ้ย
ซื้อปลาแตกเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโยนพิษใส่กู
ปั๊ม
ไอ้ที่นั่นมันแค้นกู
ก็แตกนัด
เอ เหมือนมันแค้นกูมากเลยเห็นแม่งจะล่อกูคนเดียวเลย ผมผิดตรงไหน
ปืนนี้อย่างเก่งเลยอ่ะ
ผมผิดอะไรครับผมไปทำเรื่องเรื่องเหรอครับ